ติดตามชมอ่าข้าวที่ใช้ผลิตภัณฑ์กับ
อันนี้ เรา
Best Life Power Network
มาดู เรียกว่าเป็นเบื้องหลังนะครับ
ปุ๋ยต้นทิพย์
การ
แล้วก็นานี้เพิ่งใช้กับเราปีแรกเนาะเป็นของใครเดี๋ยว
ถ่ายทำนะครับของโค้ชพี่หนิงนะครับ แล้วก็เรามาติดตามนะครับ ก็ปุ๋ย
ให้ ตะกล้องนะคะ
ปุ๋ยต้นทิพย์นะครับ ปุ๋ยต้นทิพย์ตัวนี้พื้นที่
แทนเจ้าของเจ้าของนาก่อน
สิบ
เจ้านาของนาคนสวย
สิบเอ็ดไร่นะครับสิบเอ็ดไร่นะครับ ใช้ไป
<laughs> นะคะ
เก้ากระสอบนะครับ
อายกล้องนิดนึงเนาะ
อ่านะครับ
มานาทุกวันหรือเปล่าเจ้าของนามีคนถามมา
<laughs> เพิ่งเพิ่งมาใช่ไหมนา
อ่ะต้องถามก่อนเอ๋นะคะเนื่องจากคือยังเป็นวัยรุ่นยุคใหม่
นะครับ
ถือว่าเป็นเกษตรเกษตรกรยุคใหม่อาจจะยังทำไม่เต็มตัว แต่ปีนี้เอ๋เขาตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์มุกมรกตต้องถามเอ๋ก่อนว่าทำไมถึงถึงตัดสินใจใช้
ก็อยากลองเปลี่ยนบ้างค่ะ
อือฮึแสดงว่าที่ผ่านมาเราใช้ปุ๋ยแบบไหนอยู่
ปุ๋ยเคมีค่ะ
แล้วเจอปัญหาอะไรไหม
ก็ยัง ก็เพิ่งมาทำปีแรกค่ะ มันก็ไม่ไม่รู้ว่ามันยังไง
อืม
ก็ลองดูค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็คือหนึ่งก็คือคิดได้ยินว่าปลอดสารก็เลยอยากลองเปลี่ยน ใช่ไหม แล้วใครเป็นคนแนะนำ ให้รู้จักกับมุกมรกต
นี่ค่ะ
ทางนี้คนนี้
เดี๋ยว
เอ่อหน้าคุ้นนะคะ อาจจะเริ่มคุ้นแล้วก็เริ่มเห็นบ่อยสำหรับน้องคนนี้ คนนี้น้องดวงนะคะ เป็นคนที่แนะนำให้น้องเอรู้จักกับมุกมรกต แต่ต้องถามก่อนว่า ทำไมน้องดวงถึงแนะนำให้เอลองใช้ใช้ตัวนี้
อยากให้เห็น ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยว่ามันเป็นยังไง
อ๋อแสดงว่าตัวเองใช้มาแล้ว
อืม
ใช้มาแล้วค่ะ
กี่ปี
สี่ปี
สี่ปี ทำไมถึงใช้ติดต่อกันทุกปี
เพราะว่า รวงข้าวมันใหญ่และน้ำหนักมันดี
อืม แต่พวกต้นพวกใบนี่เป็นยังไง
พวกลำต้นนี่แข็งแรงแต่ใบมันจะตั้ง
อ๋อ อาจจะไม่ได้เขียวเท่าเคมีใช่ไหม
ใบชันใบตั้ง
แต่แต่พอรอดูผลผลิตแล้วมันชัดเจน ไม่รู้ชัดไม่ชัดแล้วเนาะสี่ปี <laughs> เนาะก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ แล้วก็วันนี้คือ คือดวงมองเห็นว่า โอเคแหละมันได้ผล ก็เลยแนะนำน้องนะคะ แล้วเห็นแบบนี้เป็นไงมั่งเอ
สวยค่ะ
เป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
<chuckles> ก็ ดีค่ะแต่ก็ดีค่ะ
อือฮึ อ่า แต่ก็ดีลำต้นใหญ่แข็งแรงเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามตอนที่เขาออกรวงอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้นะคะ ดูจากใบข้าวจากต้นข้าว ถือว่าผ่านนะ เป็นเป็นสีที่เรียกว่าเขียวธรรมชาติ เขาก็ไม่ได้เขียวเหมือนเคมีจ๋านะคะ เพราะนั้นก็ รอดูแล้วก็ติดตามเนาะ เดี๋ยวจะให้เออัปเดตเรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย